ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ตามข่าวเงินเบี้ยสูงอายุนะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีการปรับขึ้นไหม ก็ไปตามข่าวมาให้แล้วนะครับ ปรากฏว่าในเดือนมีนาคมนี้ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ก็คือ 600 ถึง 1,000 ตามเรทขั้นบันไดอายุเนาะ ส่วนการโอนเงินเนี่ยจะเข้านะครับในวันที่ 8 มีนาคมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่ 8 มีนาคมนี้พี่น้องผู้สูงอายุก็สามารถรอเช็คเงินได้เลยนะครับในบัญชีที่เข้าปกตินั่นเองครับ หากในอนาคตมีการปรับเพิ่มเมื่อไหร่ หรือว่าจะมีการปรับเพิ่มเท่าไหร่ หากมีการอัปเดตอย่างไรจากทางรัฐบาลจะรีบทำข่าวมาให้ทันที คุณผู้ชมอย่าพลาดข่าวสารด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ